ช่วงโควิดธุรกิจคุณไม่มีลูกค้าและคุณจะหาเงินยังไงครับ อย่างแรกนะฮะคุณจะต้องดูก่อนนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลสั่งล็อกดาวน์หรือว่าไม่มีคนเข้าไปกล้าใช้บริการนะฮะต่อให้เปิดล็อกดาวน์แล้วก็ตามนะครับเพราะว่าการระบาดมันยังเยอะอยู่เนี่ย ทีนี้คุณต้องมาคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชั่วคราวหรือสิ่งที่ถาวรชั่วคราวคือโอเคแหละมันมีโควิดซึ่งโควิดก็คงจะไม่อยู่กับเราตลอดกาลนะครับเดี๋ยวโควิดมันคงต้องหมดไปถ้าเกิดหมดไปแล้วเนี่ย คนจะกลับมาใช้บริการไหมหรือคุณเป็นธุรกิจที่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วคนจะไม่มาใช้บริการแล้วคือเป็นการเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเลยคนผู้บริโภคเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วถ้าเป็นแบบ2เลยนะครับคุณก็ต้องออกจากธุรกิจนี้ไปแต่ถ้าเกิดเป็นแบบแรกเนี่ยคุณต้องมาถามตัวเองว่ามันสามารถมาปรับเปลี่ยนเป็นออนไลน์ได้ไหม สมมติว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนเป็นออนไลน์ได้นี่คือโอกาสที่ดีที่คุณจะสามารถปรับมาเป็นออนไลน์ 100% แต่ถ้าเกิดปรับเปลี่ยนเป็นออนไลน์ไม่ได้ธุรกิจบางอย่างต้องอาศัยประสบการณ์ธุรกิจบางอย่างเช่นตัดผมนวดสปาซึ่งมันไม่สามารถทำมาเป็นออนไลน์ได้ 100% คุณจะทำไงฮะวิธีที่1เลยคือการขายตั๋วล่วงหน้า ขายตั๋วล่วงหน้าคือบางทีคุณอาจจะจัดเป็นแพ็กเกจนะฮะแทนที่คุณอยากจะได้ cash flow เข้ามาช่วงนี้นะฮะก็ขายแพ็กเกจล่วงหน้านะครับสมมุติว่า ปกติเนี่ย10 ครั้ง 20,000 นะฮะอาจจะเป็น10 ครั้ง 10,000 เดียวหรือ10 ครั้ง 15,000 ซึ่งก็จะมีคนที่โอเคยังไงเขาใช้บริการอยู่แล้วเขารักคุณอยู่แล้วนะครับเขาอยากจะใช้บริการหรือว่าคุณโฆษณา จนกระทั่งมีคนอยากใช้บริการก็อาจจะซื้อตัวแพ็กเกจส่วนนี้ซึ่งมันก็เป็น cash flow กับเอาเข้ามา ต่อยอดนะฮะหรือทำให้ธุรกิจคุณอยู่ได้แบบที่2ถ้าเกิดธุรกิจคุณเนี่ยไม่สามารถขายล่วงหน้าได้ธุรกิจคุณเป็นธุรกิจประเภทที่ต้องขายประสบการณ์ ขายประสบการณ์คือ คนต้องไปสัมผัสนะคนต้องไปใช้คนต้องไปดูคนถึงจะอยากที่จะจ่ายตังค์ ทำยังไงครับคุณก็ต้องสร้าง experience อื่นที่เป็น experience ออนไลน์ยกตัวอย่างเช่นนะฮะมีฟาร์มช้างที่เชียงใหม่นะครับปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวไปแล้วก็จะซื้ออ้อยซื้ออะไรไปให้ช้างซื้อกล้วยไปให้ช้างแต่พอมีโควิดปั๊บเนี่ยไม่มีคนไปที่ท่องเที่ยวมันก็ไม่มีคนไปซื้ออ้อยซื้อกล้วยให้ช้างควานช้างก็ขาดรายได้นะครับไม่มีเงินมาเลี้ยงช้างเขาก็เลยทำเป็นการไลฟ์นะฮะให้ เจ้าภาพเนี่ยนะฮะหรือว่า คนที่ชอบรักช้างเนี่ยได้ดูชีวิตของช้างแล้วก็ได้ซื้ออาหารนะครับแล้วก็ให้กับช้างผ่านในไลฟ์ได้เห็นไหมนะฮะก็สามารถจะทำได้หรือนะครับวัด เราจะบอกว่าวัดคือศาสนสถานแต่ว่าส่วนหนึ่งวัดก็ต้องการเงินหมุนนะครับคุณสังเกตว่าพักเนี้ยหลายๆวัดเนี่ยนะครับออกมาประกาศว่าพอคนไม่เข้าวัดนะฮะไม่มีเงินค่าน้ำไม่มีเงินค่าไฟไม่มีเงินไปทำบุญต่างๆนะครับในการ operate ของวัดนะครับเพราะวัดเนี่ยค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับบางวัดเนี่ยเหมือนกับบริษัทบริษัทหนึ่งเลยเพราะว่ามีคนอยู่นะครับต้องกินต้องใช้นะฮะ ทีนี้ทำยังไงก็ต้องทำศาสนพิธีแบบ ออนไลน์ ก็คือทางวัดก็ต้องสร้างตัวตนนะครับทางหลวงพ่อเจ้าอาวาสหรือว่าพระที่สามารถจะออกมาเทศได้นะครับก็ออกมาใช้สื่อคอนเทนต์ออนไลน์นะครับเพื่อสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับหลังจากนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยศาสนพิธีต่างๆนะฮะเช่นอาจจะเป็น การมีการเผาศพมีคนมาบริจาคมีการทำสังฆทานนะครับก็อาจจะต้องมีการไลฟ์หรือมีการถ่ายภาพนะครับหรือมีการทำวิดีโอคอลให้กับเจ้าภาพได้รับรู้ แล้วเมื่อมีคนเห็นอ๋อมันสามารถทำแบบนี้ได้คนอาจจะไม่ได้เข้าไปวัดแต่เขาก็เสพธรรมะผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับเขาอาจจะเกิดจิตเลื่อมใสนะฮะอยากจะบริจาคอยากจะทำบุญนะครับก็สามารถที่จะทำได้หรือว่าที่ผมเพิ่งจะใช้บริการไปนะครับก็เป็นโรงฆ่าสัตว์นะฮะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งปกติผมก็ไปทำอยู่แล้วนะครับไปปล่อยไถ่ชีวิตโคกระบือซึ่งปกติแล้วไปเขาก็จะมีทั้งให้เลือกวัวนะฮะแล้วก็จะมีพิธีสงฆ์นะครับก็จะมีหลวงพ่อมานะฮะแล้วก็ถวายตัว ทำพิธีนะครับถวายวัวเนี่ยนะครับให้แล้วหลวงพ่อก็จะเอาวัวเนี่ยส่งมอบให้กับทางโครงการหลวงต่างๆซึ่งพอไม่สามารถที่จะไปได้เพราะว่าช่วงโควิดนะครับคนก็ไปไถ่ชีวิตน้อยลงเขาก็มีวิธีการก็คือ ไถ่ชีวิตผ่าน Zoom Call นะฮะก็คือทุกๆคนเนี่ยอย่างเช่นผมอาจจะรวมตังกันกับคนที่รู้จัก 2-3 คนแล้วก็ไปไถ่ชีวิตเขาก็จะมี Zoom Call คนที่ รวมตังมาด้วยนะฮะร่วมบุญมาด้วยเขาก็จะเข้ามาดูได้แล้วก็อนุโมทนาได้แบบเนี้ยนี่คือวิธีการเปลี่ยนเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นนานขนาดไหนแต่ว่าในช่วงจังหวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องหาทางเอาตัวรอดครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ @Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ